ขึ้นแล้วค่ะ
โดดดีเว้ย แข็งแรง
เอาลงละเด้ตัวนี้ เดี๋ยว
สวัสดีครับพี่ก้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พิกัดนี่อยู่ไสครับพี่ก้องครับ
อยู่บ้านคำป้อม เอ้ย บ้านนางาม ตำบลคำป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลครับ
อันนี้โซลาร์เซลล์นี่เฮ็ดเอาบ่
แม่น
พี่ก้อง
เฮ็ดเอา
โอ้
ก็สิลงนี่แน่ ลงคลองไส้ไก่แน่
ครับ มื้อนี้มาเล่นเขมราฐเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเบิ่ง
ลงปลานิลไปแล้ว
ครับ ยาวบ่นี่ครับ พี่ก้องครับ
200 เมตรครับ ประมาณ
200 เมตร ลึกบ่
ลึก เดี๋ยวนี้ลึกเมตรหนึ่งแล้ว
โอ้
ครับ
เอานี่เด้อครับพี่น้องครับ
เวลาลึก
อ๋อ
ก็จะปลูกต้นไม้ไปนำ เอาอ้อม อ้อมไปฮอดพุ้นนะครับ ฮอดต้นไม้
อ๋อ ต้นไม้พุ้น
ครับผม
200 เมตร
ประมาณ ก็อยากลงเป็นสามจุดอยู่ ในคลองไส้ไก่นี่สามจุด
ครับ ครับ
แต่อาหารธรรมชาตินะครับ ผมเอาฟางจากไฮ่นานี่ล่ะลงแล้ว มันเน่าเปื่อยแล้วล่ะ
ครับ
แล้วก็อาหารก็สิเสริมไปนำ
ครับ
ธรรมชาติไปนำ ครับ นี่ ตัวนี้นี่มีห้วย ห้วยเขาเจ้าก็ลงอยู่ซุปี มันก็ใหญ่อยู่ บ่มีไผเลี้ยงมันดอก มันก็ใหญ่อยู่
ไอ้กุ้งในห้วยน่ะบ่
แม่นครับ
อ๋อ
อันเดียวกัน
ครับ
อันกุ้งกับกุ้งน้ำ ตัวนี้ก็ลงกุ้งน้ำแน่ ตัวนี้ก็กุ้ง
ครับ
เอามันหลากหลาย
ครับ